เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้า เมื่อเศรษฐาระบุเตรียมเจรจาฮุนมาเน็ต เจ็ด กุมภาพันธ์ เคลียร์พื้นที่ทับซ้อนของไทยกัมพูชา เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยครับ เศรษฐาชี้แจงต่อสภาต่อนโยบายต่างประเทศ บอกเตรียมเจรจาฮุนมาเน็ต เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ เคลียร์พื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา ชี้เป็นขุมทรัพย์ วางเป้าให้ชีวิตประชาชนสองประเทศดีขึ้น เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ชี้แจงต่อที่ประชุมสภา วาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน สามจุดสี่แปด ล้านบาท วาระแรก โดยย้ำถึงแผนงานของรัฐบาลในด้านของการต่างประเทศ ที่จะทำให้สำเร็จ ขณะที่จุดยืนของประเทศต่อเวทีโลกหลายเรื่อง เป็นปัญหาเช่น อิสราเอลฮามาส ผู้บริสุทธิ์ที่ถูกทำร้าย ใช้การทูตการเจรจาเป็นประโยชน์ทุกฝ่าย ใช้ความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีกับสองฝ่าย เพื่อช่วยเหลือตัวประกัน และยังมีอีก แปด คนที่รอการปล่อยตัว ซึ่งรอเวลาการหยุดยิงจากนั้นจะเร่งเจรจา ทางด้านของการลงทุนต้องทำต่อไปหลังจากทำมาแล้ว หนึ่งร้อย วัน ทั้งนี้ยอมรับว่ามีความเสี่ยงและต้องแข่งขันกับเพื่อนบ้าน ทั้งนี้รัฐบาลมุ่งมั่นนำบริษัทข้ามชาติที่ยกระดับชีวิตคนไทยต่อเนื่องได้เจรจาให้เข้ามาสร้างทักษะพิเศษที่คนในประเทศขาด เพื่อให้คนในประเทศพัฒนาทำงานอุตสาหกรรมใหม่ นายเศรษฐาชี้แจง นายเศรษฐายังกล่าวด้วยว่าขณะที่ประเด็นเมียนมาจากการเจรจาข้อเสนอให้ตั้งคณะกรรมการด้านสิทธิมนุษยชนเพื่อดูแลกลุ่มผู้เปราะบาง โดยประเทศไทยเป็นผู้นำการเจรจาขณะที่ประเด็นพื้นที่ทับซ้อน กับกัมพูชานั้นซึ่งเป็นขุมทรัพย์ รัฐบาลได้เตรียมการเจรจากับพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาที่จะเดินทางมาประเทศไทยในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนสองประเทศมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เข้าสู่ประเด็นเหตุใดจึงต้องเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา ที่มาของการอ้างสิทธิ์เหนือไหล่ทวีปทับซ้อนกันระหว่างไทยและกัมพูชาเกิดจากหลักกฎหมายระหว่างประเทศสองฉบับก็คือ อนุสัญญาเจนีวา คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด และอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล คศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่ได้บัญญัติเขตอำนาจของรัฐชายฝั่งเหนือไหล่ทวีป โดยกำหนดให้รัฐชายฝั่งมีสิทธิอธิปไตยเหนือทรัพยากรธรรมชาติบนและใต้ไหล่ทวีป ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม สิทธิเช่นว่านั้นรัฐชายฝั่งจะใช้เองหรือให้สัมปทานแก่บุคคลใดเข้าไปสำรวจหรือแสวงหาผลประโยชน์ได้ กัมพูชา ประกาศเขตไหล่ทวีปของตนเองครั้งแรกเมื่อ หก กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และอีกครั้งหนึ่งเมื่อ หนึ่ง กรกฎาคม หนึ่งเก้าเจ็ดสอง โดยอาศัยหลักเขตแดนทางบกหลักที่ เจ็ดสิบสาม เป็นจุดตั้งต้น จากนั้นลากเส้นตรงไปทางตะวันตก ค่อนลงไปทางใต้เล็กน้อย ผ่านเกาะกูดถึงประมาณกลางอ่าวไทย แล้วหักลงใต้เกือบสุดอ่าวไทย แล้วหักขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ โอบล้อมเกาะฟูกวก แล้วไปบรรจบเส้นเขตแดนกัมพูชาเวียดนาม ประเด็นเรื่องของเกาะกูดยังมีความคลุมเครืออยู่ ในเอกสารประกาศไหล่ทวีปปรากฏว่ามีการลากเส้นผ่านกลางเกาะกูด เป็นการแสดงเจตนาอ้างอำนาจอธิปไตยเหนือบางส่วนของเกาะกูด เจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาเคยอ้างระหว่างการเจรจากับฝ่ายไทยเนืองๆว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชาครึ่งหนึ่ง แต่หากพิจารณาลงไปในรายละเอียดตามแผนที่แนบท้ายแล้วจะพบว่าเส้นที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นเขตไหล่ทวีปนั้น ได้เว้นเกาะกูดเอาไว้ และในแผนผังแนบท้ายบันทึกความเข้าใจในปี สองห้าสี่สี่ ได้มีการเว้นเส้นที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นเขตแดนทางทะเลในลักษณะที่เป็นตัวยู เว้าอ้อมเกาะกูด ทำให้ฝ่ายไทยตีความว่ากัมพูชาไม่ได้อ้างอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะกูด ซึ่งหลังจากการเจรจาระหว่างนายกไทยและกัมพูชาจะเป็นอย่างไร คุณสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าเมื่อกรุงพนมเปญอยู่ใกล้ชายแดนเวียดนามมากกว่ากรุงเทพมหานครไปพัทยาเสียอีก แต่ทำไมคนเขมรถึงไม่นิยมไปทำงานที่เวียดนาม เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความดังนี้ กรุงพนมเปญอยู่ใกล้ชายแดนเวียดนามมากกว่ากรุงเทพมหานครไปพัทยาเสียอีก เป็นที่น่าแปลกใจว่าคนกัมพูชาไม่ไปทำงานเวียดนาม แต่เลือกที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทย ซึ่งไกลกว่าหลายเท่า ไหนบอกเวียดนามจะแซงไทย โดยทางเพจนะครับก็ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า สรุปยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองไม่ได้ ต้องหาที่พึ่งประเทศใดประเทศหนึ่ง ต่อให้ไม่มาทำงานในประเทศไทยหรือเวียดนาม ก็ต้องไปประเทศที่สาม ไม่ได้บูลลี่นะครับ แต่วิเคราะห์เชิงเศรษฐกิจว่าประเทศกัมพูชามีการเจริญเติบโตที่ต่ำมากทั้งด้านของ จี ดี พี และการพัฒนาในรูปแบบอสังหาริมทรัพย์หรือ Developments and Logistics เพราะว่า Infrastructure ที่ยังล้าสมัย นี่คือจุดอ่อนของกัมพูชาที่ต้องเร่งแก้ไข และที่สำคัญด้านของ Human Potential ประเทศไทยก็ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกประเทศมีคนดีและคนไม่ดี แต่คนกัมพูชาส่วนใหญ่ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยมักสร้างความเดือดร้อน เช่น ข่าววัยรุ่นเขมรในจังหวัดระยองล่าสุด กัมพูชาควรจะเร่งพัฒนาประเทศให้เจริญและทันสมัย จะได้ขนคนของตัวเองกลับไปให้ได้มากที่สุด เพื่อเอาแรงงานกลับไปพัฒนาประเทศของตัวเอง ลองเริ่มจัดการกับ Resource Management เด็กรุ่นใหม่ก่อน ส่งเสริมให้เรียนสูงๆ เช่นทางด้านของ Information Technology Business Faculty of Engineering หรือ Medicine Science เป็นต้น เพื่อไม่ให้ทรัพยากรมนุษย์เป็นได้เพียงชนชั้นแรงงาน อันนี้แอดมินแนะนำแผนพัฒนาประเทศกัมพูชา ถ้าแฟนตัวยงอ่านแล้วไม่อยากทำตามไม่เป็นไร เก็บใส่กระเป๋าความรู้ไว้ก่อนก็ได้ เพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคต โดยภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ตราบใดที่ตระกูลฮุนเซน และเครือข่ายอำนาจเก่าของเขมรยังครองอำนาจ สิ่งที่แอดมินบอกจะไม่มีวันเกิดขึ้นครับ เขมรไม่มีวันพัฒนาคุณภาพประชากร และจะไม่มีวันปล่อยให้ประชากรฉลาดเท่าทัน แน่นอนเพราะจะสั่นคลอนฐานของอำนาจ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ดูจากการจ่ายเงินในซีเกมของเขาที่เลือกจะจ้างต่างชาติเข้ามา เอาหน้าแล้วทิ้งนักกีฬาของตัวเองลงหลุมก็รู้แล้วล่ะครับแอด ที่สภาพเป็นอย่างทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะสงครามที่มันชอบอ้าง แต่รัฐของมันอะใช้เงินแบบโง่ๆต่างหาก ทุ่มเงินไปกับโฆษณาชวนเชื่อมากกว่าโครงสร้างพื้นฐาน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าฮุนเซนน่ะเอาผลประโยชน์ของตัวเองและครอบครัวเป็นหลักมากกว่า ก็เหมือนผู้นำบ้าอำนาจทั่วไปมานานแล้วที่อยากจะปกครองประเทศ แทนเคจุดนโรดม ขายทรัพยากรประเทศทุกอย่าง ใครน่ะก็รู้มีตัวอย่างการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนด้านนี้มีแต่หายนะมาเยือน แต่ก็ยังทำ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อย่าไปแนะมันให้มันอยู่อย่างนั้นล่ะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อย่าว่าแต่พนมเปญเลยครับ พวกจังหวัดตามแนวชายแดนติดกับเวียดนาม พวกที่อยู่ใกล้กับเกาะฟูกวก เสียนุตามชายแดนฝั่งทะเล มีเกาะมีชายหาด ที่คุยกันว่าสวยนักสวยหนา สวยกว่าของเสียม ก็พากันหนีมาทำงานตามสถานที่ท่องเที่ยวที่ตราด ระยอง ชลบุรี กันเยอะแยะ ชนิดที่ว่าถ้าคุณไปเที่ยว คุณจะรู้สึกเหมือนว่าไปเที่ยวกัมพูชา หรือถ้าไปทำงานหรืออยู่อาศัย จะรู้สึกเลยเหมือนตัวเองน่ะเป็นต่างด้าวไปเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ